ก็จะเห็นว่าหลังๆเนี่ยก็จะมีบริษัทหลายบริษัทที่อยู่ในทั้งตลาดหุ้นเองหรือว่าบริษัททั่วไปนะครับเริ่มจะมีปัญหาเรื่องสภาพคล่องหรือการเงินรวมถึงทั้งหนี้สินนะครับซึ่ง ก็เริ่มมีการออกมาขายหุ้นกู้นะครับหรือเป็นลักษณะที่ชื่อว่าตราสารหนี้นั่นเองนะครับตราสารหนี้ก็คืออย่างชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับก็คือว่าเป็นกระดาษสิทธิสำคัญในการแสดงความเป็นเจ้าหนี้นะครับโดยผู้ออกก็ถือว่าเป็นลูกหนี้เราคนที่ไปซื้อก็คือประชาชนทั่วไปหรือสถาบันเนี่ยถือว่ามี สิทธิเป็นเจ้าหนี้นั่นเองทีนี้เวลาที่เราจะดูว่าหุ้นกู้ตัวไหนนะครับหรือการที่เราจะไปลงทุนเอาเงินไปซื้อนะครับหุ้นกู้นะครับหรือตราสารหนี้กับบริษัทใดๆเนี่ยสิ่งที่เราควรจะต้องรู้นอกจากสิทธิประโยชน์นะครับที่เขาพยายามออกมาเชื้อเชิญเราว่าได้ดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ 7% 8% นะครับบางบริษัทก็สูงถึง 8-9% เลยนะครับ ก็ควรจะต้องรู้ถึงความเสี่ยงด้วยนั่นเองครับเหมือนเสมือนกับว่าเราจะให้ใครยืมเงินนะครับนอกจากผลประโยชน์ที่เราจะได้เขาจะบอกเราว่าให้10%ต่อเดือน คืนทุกกี่วันกี่วันอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะเอาเงินออกไปให้ใครนั่นก็คือเรื่องของความเสี่ยงในการได้รับเงินกลับคืนมานั่นเองนะครับทีนี้ทั้งนี้นะครับในโลกของการเงินนะครับหรือตลาดตราสารหนี้ตลาดตราสารทุนเนี่ยเขาก็จะมีการจัดลำดับ โดยสถาบันที่มีความน่าเชื่อถือก็เป็นเหมือนตัวกลางตัวหนึ่งนะครับเข้ามาในการตรวจสอบว่าแต่ละบริษัทนะครับหรือการที่แต่ละบริษัทออกหุ้นกู้มาเนี่ยมีความเสี่ยงแค่ไหนโดยเขาจะชื่อว่าเป็นการ กำหนดเครดิตเรตติ้งให้กับหุ้นกู้หรือบริษัทนั้นๆนั่นเองนะครับโดยสถาบันที่ออกเนี่ยก็จริงๆต้องบอกว่ามีอยู่หลายสถาบันแต่ว่าที่นิยมใช้ในโลกเนี่ยก็จะมีหลักๆอยู่ประมาณ3ที่ก็คือ Fitch Tritch นะครับแล้วก็ Moody นะครับแต่ว่าวันนี้ผมก็จะเอาตัวที่เป็นที่นิยมก็คือ Fitch กับ Tritch มานะครับซึ่ง ค่อนข้างได้รับความนิยมทีนี้เวลาที่เขาขายหุ้นกู้นะครับเขาก็นอกจากจะบอกตัวเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยที่ทางบริษัทจะให้เราแล้วนะเขาก็จะบอกถึงความเสี่ยงมาด้วยชื่อว่า เครดิตเรทติ่ง นะครับวิธีการดูก็ไม่ยากเลยนะครับอันนี้จากภาพในตารางที่ผมยกมาให้นะครับก็ขอแบ่งเป็นจริงๆครับแบ่งเป็น2ระดับ ง่ายๆเลยนะครับก็คือตัวที่ชื่อว่า investment grade ก็คืออยู่ในเกรดที่น่าลงทุนนะครับ investment grade กับแบบที่2ก็คือชื่อว่า speculative grade นะครับหรืออาจจะได้ยินกันบ่อยๆว่า junk bond นะครับหรือว่าได้ยินที่รุนแรงกว่านั้นก็คือ high yield bond นะครับก็คือว่าเป็นบอลที่ได้รับความสูงสุดนั่นเองซึ่งแน่นอนนะครับก็ตามที่ผมเคยบอกไปแล้วนะครับยิ่งความเสี่ยงสูงก็จะได้ผลตอบแทนที่สูงนั่นเองนะชื่อก็จะบ่งบอกแล้วว่าอยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงนะครับทั้งนี้ผู้ลงทุนก็ควรจะต้องคิดไว้เสมอว่ายิ่งความเสี่ยงต่ำนะครับความปลอดภัยสูงก็อาจจะได้ผลตอบแทนที่น้อย วิธีการเขาไล่เกรดกันนะครับ จะเหมือนตอนเราเรียนเลยนะครับ ก็จะเป็นเกรดโดยมีเกรด A B C D นะครับ โดยเกรด A นี่ก็คือดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไล่ในตารางเนี่ยด้านบนสุดเอาง่ายๆจำง่ายๆเลยนะครับ ตัวอักษรเยอะดีกว่าตัวอักษรน้อยนะครับ เวลาเขาเรียนเขาจะเรียงตัวอักษรก่อน ตัวอักษรจำนวนตัวอักษรที่เยอะ อย่างเช่นเริ่มจาก A A A 3 ตัวนะครับ A 2 ตัวแล้วก็ A ตัวเดียวนะครับ ทีนี้ในภาพเนี่ยผมไม่ได้ใส่มาให้อีกสัญลักษณ์หนึ่งก็คือสัญลักษณ์บวกและลบนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรก็คือว่ารู้กันเลยว่าถ้าเกิดบวกก็คือ ดีนะครับ ลบก็คือต่ำลงมาอีก เช่น A A บวกนะครับ ตามมาด้วย A A ลบ อันนี้เราก็รู้กันว่า A A บวกก็จะดีกว่านะครับ แต่ A A บวกก็จะดีกว่า A A 2 ตัวธรรมดา A A ลบก็จะดีกว่า A ธรรมดาตัวเดียว เพราะฉะนั้นก็ไล่จากจำนวนตัวอักษรและตามด้วยเครื่องหมายนั่นเองนะครับ วิธีการเพื่อจะไม่ให้สับสนก็คือ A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  แล้วก็ B B B ทีนี้ investment grade นะครับ ก็คืออยู่ในกลุ่มของความเสี่ยง ซึ่งจะชำระหนี้ได้ระดับปานกลางนะครับ ก็คือไม่ชำระหนี้ระดับปานกลางนั่นเองก็ถ้าเกิดเราไปเจอหุ้นกู้ตัวไหนที่ทาง Fitch และ Tris นะครับก็ให้เป็น เครดิตเรทติ่งไว้อยู่ในระดับ BBB ลบนะครับ ก็ถือว่าอยู่ใน หุ้นกู้ที่อยู่ใน investment grade ซึ่งก็แล้วแต่ท่านก็สามารถที่จะลงทุนได้นั่นเองนะครับ กับด้านล่างนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มที่น่าสนใจไม่แพ้กันนั่นคือ speculative ก็คือชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นลักษณะของกลุ่มที่เก็งกำไรนะครับ จะมีระดับความเสี่ยงตั้งแต่ BBB ลบลงมานั่นเองนะครับ ในรูปก็จะเป็น BB ไล่ลงมาจนกระทั่งถึง CCC CCC D นะครับ หรือ RD นั่นเองก็ ด้านล่างเราจำง่ายๆคือพยายามดูตัวอักษร เพราะฉะนั้นเวลาที่เกิดเขาเอาบอกเครดิตเรตติ้งมาให้เรา เช่นเขาบอกว่า หุ้นกู้เขาอยู่ในเครดิตเรตติ้ง BB ก็ให้เรารู้เลยว่ามันอยู่ใน คำว่า High Yield Bond Junk Bond หรือ Speculative Grade นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยนักลงทุนนะครับก็จะโทษทีครับบริษัทที่ออกหุ้นกู้เนี่ยเขาก็จะพูดง่ายๆนะครับว่าเขาออกหุ้นกู้มาอยู่เป็น High Yield Bond นั่นเองให้เรารู้สึกดีนะครับ ซึ่งก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือว่า กรณีที่เราต้องการได้รับเงินดอกเบี้ยนะครับในอัตราที่สูงความเสี่ยงก็อาจจะสูงตามไปด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัว เครดิตเรทติ่งตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยให้เราสามารถวิเคราะห์นะครับการวางเงินลงทุนได้ ผมไม่ได้หมายความว่าเครดิตเรตติ้งไม่ดีแล้วคุณไม่น่าลงทุนนะครับหรือเครดิตเรตติ้งดีคุณน่าลงทุนมันอยู่ที่การรับความเสี่ยงของคุณเนี่ยมากน้อยแค่ไหน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่เพียงแต่ว่าเชื่อแต่เครดิตเรตติ้งอย่างเดียวนะครับก็ควรจะไปดูพื้นฐานของบริษัท โครงการที่เขาเอาหุ้นกู้มาขายเพื่อต้องการเอาเงินไปทำอะไร เช่นบางคนขยายโครงการเพิ่มสภาพคล่องครับบางทีก็อาจจะมีปัญหาแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับในช่วงโควิดในช่วงวิกฤตต่างๆ แต่ถ้าเกิดพ้นสภาพนี้ไปที่เป็นธุรกิจที่เป็นวัฏจักรขาลงก็ต้องขาขึ้นนะครับก็ สามารถที่เอาเงินไปลงทุนแล้วก็สามารถที่จะทำให้ธุรกิจเขามีลมหายใจแล้วก็ได้ดีในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็เอามาแนะนำเวลาที่เราได้ยินคำว่า เครดิตเรทติ่งนะครับได้ยินคำว่า junk bond ได้ยินคำว่า High Yield Bond หรือ Investment Grade Bond นั่นเองนะครับผมนิษณาถ กิจทองคำ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ